สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ดับหน่วยล่างสูตรที่สามนะครับดับหน่วยล่างสูตรที่สามนะครับ นะก็ หน่วย ใช้หน่วยล่างนะครับบวกด้วยห้าคงที่นะสูตรนะครับหน่วยล่างบวกด้วยห้าคงที่นะครับหน่วยล่างบวกด้วยห้าคงที่นะครับโอ้โหฝนตก ฟ้าร้องนะครับ คลิปนี้นะครับ แรงน่าดูนะครับแนวทางย้อนหลังผมจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนนะครับผมเก้า ห้าเป็นสิบสี่ได้สี่เป็นเลขดับออกศูนย์ ห้าหลักหน่วยนะครับเป็นเลขห้าเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ดับสี่ไม่มาสิบหกเมษายนห้า ห้าเป็นสิบได้ศูนย์เป็นเลขดับออกห้า หกหลักหน่วยเป็นเลขหกเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ดับศูนย์ไม่มาแล้วก็สองพฤษภาหก ห้าเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งเป็นเลขดับออกหนึ่ง แปดหลักหน่วยเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งดับหนึ่งไม่มาสิบหกพฤษภาแปด ห้า สิบสามได้สามเป็นเลขดับออกหนึ่ง สี่หลักหน่วยเป็นเลขสี่เลขดับเป็นเลขสาม สามดับสามไม่มาหนึ่งมิถุนาสี่ ห้าเป็นเก้านะครับผมได้เก้าเป็นเลขดับออกสี่ ห้าหลักหน่วยเป็นเลขห้าเลขดับเป็นเลขเก้า เก้าดับเก้าไม่มานะครับผม วันที่สิบหก มิถุนาห้า ห้าเป็นสิบได้ศูนย์เป็นเลขดับออกหนึ่ง เจ็ดหลักหน่วยเป็นเลขเจ็ดเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ดับศูนย์ไม่มาหนึ่ง หนึ่งกรกฎาคมนะครับผมเจ็ด ห้าเป็นสิบสองได้สองเป็นเลขดับออกสอง เก้าหลักหน่วยเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขสอง สองดับสองไม่มาสิบหกกรกฎาคมเก้า ห้าเป็นสิบสี่ได้สี่เป็นเลขดับออกเจ็ด ศูนย์หลักหน่วยเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขสี่ สี่ดับสี่ไม่มานะครับผมและก็วันที่หนึ่งสิงหานะ ศูนย์ ห้าเป็นห้าได้ห้าเป็นเลขดับออกหก เก้าหลักหน่วยเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขห้า ห้าดับห้าไม่มาสิบหกสิงหาห้า เก้า ห้าเอ้ยเก้า ห้าเป็นสิบสี่ได้สี่เป็นเลขดับออกสอง สามหลักหน่วยเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ดับสี่ไม่มาวันที่หนึ่งกันยานะครับผมสาม ห้าเป็นแปดได้แปดเป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ